ช่างพลอยอลันอันดา เราจะไปเซเว่นเพื่อที่จะซื้อ
ไหนอลันไปแล้ว
ข้าวไข่ลาวาโรยสาหร่ายนะคะ
อลันหิวอลันเดินก่อนเลย
อลันหิวมาก
ข้าวไข่ลาวาโรยสาหร่าย
วันที่เร่งรีบเราต้องกินอะไรดี
เมนูมันเป็นเมนูไทยสไตล์ญี่ปุ่น ไง
เป็นไทยสไตล์ญี่ปุ่น
เดี๋ยวจะกินเดี๋ยวให้อันดาให้อลันกินให้ดูโอเคไปเลย
ทุกคนสงสัยว่าถ้าทำไมอันดาไม่กินเพราะว่าอันดากินแล้วนะทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะว่าอันดาให้น้องกินอย่างเดียว
นี่
ไปทุกคนเราก็จะไปเอากันเดี๋ยวเราไปตรงข้าว
นะอลันไปไหนแล้ว อันดากินแล้วเมื่อกี้ซื้อให้อลันกิน
ไรเบอรี่อยู่ไหนนะ
นี่เอาข้าวไรซ์เบอร์รี่ดีกว่านี่ข้าวไรซ์เบอร์รี่
พูด ไม่บอก ข้าวไรเบอรี่นี่ค่ะทุกคน ไข่ลวกอันนี้เป็นไข่ลวก
นี่คราวนี้ไปเอาสาหร่ายแล้ว
เอาสาหร่ายเอาสาหร่ายเอาสาหร่าย
เมนูง่ายๆครับเด็กๆกินได้ง่ายๆครับอร่อยมีประโยชน์
ขอขนมตาลมาจิด้วย นี่ไง
สาหร่ายซิลิโกะเอาซิลิโกะ
ซิลิโกะยังไงอะทุกคน
นี่อันมันค่อยไม่มัน
อันไหนอะซิลิโกะ
เนี่ยที่เป็นซองเล็กๆอ่ะ
ซิลิโกะ มีแต่เท่าแก่น้อยอะ
เดี๋ยวนะ
ซิลิโกะทุกคนซิลิโกะซิลิโกะ มันมีแต่เถ้าแก่น้อยกับมา
ทำไมไม่เห็นเลย
ชิโตะ
ทำไมไม่เห็นเลยเนี่ยเดี๋ยวนะ มันจะมีสาหร่ายซิลิโกะอยู่มันถึงไม่มัน
โอ้โหทุกคนนี่คือป๊อปคอร์นคาราเมล เดี๋ยววันหลังเราจะมากินนะทุก
มันมีแต่ซิลิโกะใหญ่ อ่ะเดี๋ยวหาสาหร่ายซิลิโกะก่อนนะครับ
ไหนอะซิลิโกะอันไหนอะซิลิโกะ
อุ้ย มันมีสาหร่ายโรยท็อปปิ้งด้วยครับ
ทุกคนเป็นสาหร่ายโรยท็อปปิ้งนะคะทุกคน
นี่ อันนี้อะไรเนี่ย
พี่ดาอันนี้5
อันนี้มีรสด้วยรสอะไรเนี่ยรสมันปูย่างอันนี้รสอะไร
อันนี้5 บาท
รสผสมงา อันนี้รสอะไรรสเห็ด
ทุกคนเอารสอะไรดีอะทุกคนอันนี้รสปูเยอะ
อาป๋าซื้อได้ไหมอันนี้ 5 กับเลข 8
รสปูย่างใช่ไหมอะไรล่ะฮะ
อันนี้ละ5กับเลข8
มันแพง
<coughs> ไม่เอาลูกมันแพงมันแพง
ทุกคนอันนี้เป็นรสอะไร
เอาสีเขียวก็ได้ไป
รสสาหร่ายปกติค่ะเอาอันนี้นะทุกคน
ผสมงา อันนี้น่าจะได้โอเค
ขอลองชิมก่อนเทให้อลันได้ไหมอ่ะ
ได้
อยากลองชิมนิดนึง
โอเค
นี่นะทุกคนเราก็จะไปจ่ายตังกันเลย
จ่ายตังก่อนครับคราวนี้ครับ
จะใช้ไข่ลวก ซอสใส่
เดี๋ยวคราวนี้เราจะทำก่อนครับ เราจะทำการทำก่อนครับ
โฉมแรกของมือ
ทุกคน มาค่ะให้
นี่
ตี
เดี๋ยว
มาทุกคน
โน
ทำแล้วเราจะ
อิ
เปิด
ถ่ายรูปไว้นะครับ
โน อิโนอินโกตู
เปิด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 ทุกคนเปิด
ระวังมันร้อนนะ
กาวี
มันร้อนมากทุกคนมาเดี๋ยวอันนั้นช่วยเปิดนะ
อินโน
ทุกคน
อินโนอินโนอินโกตูกาว
นี่เป็นข้าวไรเบอรี่นะทุกคนเดี๋ยวเอาช้อนส้อมออกก่อนเดี๋ยวเอาช้อนส้อมออกก่อนทุกคนตอนนี้คือวุ่นวายมากค่ะคือน้องอยากทำนะคะ
ี อินโน อินโนอินโนอินโกตูกาวี
เราก็ไม่บังคับ ทุกคนตอน
ใครจะเอาไปทำกินก็ได้นะครับเด็กๆครับ
เพราะว่าเมนูนี้ไม่เผ็ดนะคะแล้วเม
อินโนอินโนอินโนเอ็นโน
อันดาถ่ายรูปอันดาถ่ายถือตรงนี้ให้หน่อย
ไซว
เดี๋ยวีอันดาจะเป็น
เดี๋ยวป๊าตอกให้
อินโน
อันดา
ไม่ต้องถ่ายนี่ถ่ายข้าวก่อนเออถ่ายข้าวก่อน
อินโนอินโนอินโกซูวาวี
จะเป็นตากล้องให้นะทุกคนวันนี้
ข้าวก่อนเพราะว่าเราจะต้องถ่ายเดี๋ยวถ่ายข้าวก่อนถ่ายตอกไข่ใส่เนี่ย
อินสตอ อินตออิน
ทำแบบนี้อุ้ย
ตอ
เอาไปเอา
นี่เอาไข่เข้าไป
นั้นล่ะ
นี่ทุกคนน่ากินไหมว้าวว้าว
อลันหอกไปนั้นเดี๋ยวมันจะแตกไม่เอาเดี๋ยวป๊าตอกให้เอามันจะไม่ได้กิน
ว้าวว้าวทุกคนน่ากินมากค่ะ
เอ
เดี๋ยวอลันไว้เจาะโรยเอา
ว้า ว
ใส่ซอสไปนิดนึง
นี่ทุกคน
เจาะอะไรเลย เจาะอะไรเลย
แล้วอลันโรยสาหร่าย
ให้อลันโรยสาหร่ายเอง
เอ๊ะ
อลันโรยสาหร่าย นี่อลันสาหร่ายนี่ครับ นี่ทุกคน
ชิคชิค
นี่พอแล้ว
หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวอันดาจะให้อารันอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นรสชาติยังไง
อ่ะมาโรยสาหร่ายเอง นี่ฉีกสาหร่ายแบบนี้ฉีกแบบนี้สิ นี่ฉีกแล้วเราก็เอามาโรยแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวให้อลันกินให้ดูเดี๋ยวให้อลันกินให้ดูนี่
ทุกคนน่ากินมากเลยอะทุกคนน่ากินมากค่ะแต่อันดากินแล้วนะ
โรยแบบนี้
เอามาอย่าลุย
ไว้เอาอย่าโลละ
เอามาอย่าลุยอย่าลุย
โอ้โอ้
อย่าให้มันหกนะอย่าให้มันหกนะฮะ
ว้าวทุกคนนี่ ทุกคน
ถ่ายไกลด้วยถ่ายเห็นอลันด้วยเนี่ย
โรยให้หมดเลยใช่ไหม
นี่ทุกคน
โรยให้หมดเลย
อลันก็ใส่นะคะ ให้ทุกคนอลันก็ใส่ เจ๊ฝ่ายสวัสดีเจ๊ฝ่ายสวัสดีครับ
แล้วอลันต้องกินโชว์ดูก่อนเลยใส่ให้หมด
อลันกินโชว์เลยครับ
เดี๋ยวจะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปอาหารก่อน
เดี๋ยวอันดาไปทำฝั่งนู้น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าถ่ายเองมา
เอาไปให้
อึ๊บโอ้ย
อันดาเองค่ะ อารันชิม หมดแล้วหมดแล้วชิม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ขอลองชิมสาหร่ายหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวถือข้าวโชว์ก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงอลันเดี๋ยว หนึ่งสองเอาหันมาด้วยคนด้วยถ่ายคนด้วยสิถือข้าวถือข้าวถือข้าวนี่ ลอง หนึ่งสองสามเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเค โอเคอ้าว
อุ้ยถึงเวลากิน
เดี๋ยวแกะช้อนส้อมให้น้องหน่อยลูกให้น้องชิมเลยสาหร่ายหมดหรือยังเนี่ย
หมดแล้วพี่ขอลองชิมสาหร่ายหน่อยนะ สาหร่าย
เอาไปใกล้เอาไปใกล้
ตอนพี่ดาได้กินแล้วในตอนนั้นอะ
พี่ขอลอง
กินกับข้าวด้วยกิน
เมื่อกี้
พี่ไม่ได้กินสาหร่ายอันนี้
ข้าวด้วย
เอ้ย
อร่อยไหม
ทุกคนสาหร่ายอร่อยมาก มีความหวานฉ่ำละมุนนิดนึงอ่ะ
มันเป็นสาหร่ายแบบท็อปปิ้ง คลุกใส่กันคราวนี้คลุกใส่กันก่อนคลุกใส่กันก่อน
คลุกใส่กันเลย
คลุกใส่กันแบบนี้เลย
หยิบได้ค่ะหมด
ว่าเดี๋ยวเราจับช่วยให้
นี่เขาต้องคลุกใส่กันก่อน
ทุกคนคือสาหร่ายยี่ห้อนี้อร่อยมากแต่ว่าตอนอันดาทำเท่าแก่น้อยนะคะแต่ว่าครั้งต่อไปอันดาก็จะทำยี่ห้อนี้นะทุกคนไม่มันด้วย
มันไม่มันเป็นแบบโรยข้าว
นี่นะทุกคนเดี๋ยวอันดาจะ
อลันกินดูครับเอาเนี่ย
กินดูเลยกินดูเลยขอกินด้วยขอกินด้วยกินด้วยคนขออธิบายรสชาติหน่อยอลัน
ให้พี่อันดาชิมด้วยหน่อยเออชิมด้วยกันชิมด้วยกันครับ
No ไม่กินแค่นี้จ้า
เฮ้ยทุกคนโคตรอร่อยเลยอ่ะ
กินเข้าไปเลย อุ้ยมันเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่หอมมันอร่อย เด็กๆชอบมากเลยเห็นไหม
ใครที่บ้านอยู่ใกล้เซเว่นทำดูแล้วทุกคนทำดูอร่อยมาก อร่อยบอกอร่อยไม่
อร่อย
อ่ะ
อร่อยบอกอร่อย
<laughs> อลันชอบมากเลย นี่
ขอนิดนึง
ผู้ปกครองคนไหน
ขอนิดนึง
ผู้ปกครองคนไหนลูกกินข้าวยากๆก็ลองเมนูนี้ดูนะครับนี่ให้พี่นายกินคำหนึ่งลูกชิมคำหนึ่งชิมด้วยกันจะกินอีกไหมล่ะอย่างนั้นจะซื้อให้เอา
No
ให้กินอีกเหรอกินแค่สาหร่ายได้ไหมอ่ะ
เอาเดี๋ยววันหลังค่อยกินพรุ่งนี้ค่อยกินนะ
โอเค ทุกคน
บ๊ายบายก่อนเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ
เดี๋ยว รันอธิบายรสชาติก่อน
อร่อย
นี่อลันบอกอร่อยมาก
หอมมัน
หอมมันอร่อยใช่ไหมครับ
ได้ และด้านล่างก็มีไข่แดง ตรงนี้ด้านล่างก็มีไข่แดง
อร่อยมาก
ดีด้านล่างมีแต่ไข่แดง
โอเค อ่ะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
แค่นี้นะทุกคนบ๊ายบาย
กดติดตามให้ด้วยนะ
ฝากติดตาม
หนึ่งสอง
ช่อง
กดแชร์กดไลค์
พลอยอลันอันดาอลัน
ให้กับพลอยอลันอันดาด้วยนะคะจะได้มีการทำคลิปต่อๆไปและมีกำลังใจในการทำคลิปบ๊ายบาย
ไปแล้ว